สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวจปทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่กับผมนะครับเสกสรรปรีจิตนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาทบทวนเรื่องของกฎกระทรวงในเรื่องของการตรวจสุขภาพตามปัจจัยเสี่ยง 2563 นะครับ ซึ่งมีผลบังคับใช้และ ตั้งแต่ 5 ตุลาคม 2563 เนาะก็บังคับใช้กับสถานประกอบการทุกแห่งนะครับที่เป็นเอกชนนะครับ เพราะว่า กว่าตัว รัฐวิสาหกิจด้วยนะครับ แล้วก็ที่บอกไว้อย่างนึงก็คือว่าตัวกฎกระทรวงเนี้ยมันเป็นกฎหมายลูกของพรบความปลอดภัย ซึ่งเขาจะไม่ใช้กับ ราชการนะครับ จะใช้เอกชนกับรัฐวิสาหกิจนะครับ โอเค เราไปต่อกันเลยครับ มันมี detail ผมจะสรุปง่ายๆสั้นๆให้ท่านดังนี้ครับ ตัวกฎกระทรวงเนี่ยนะครับ บอกว่าถ้าเกิดว่าเราให้ลูกจ้างเนี่ยทำงานเกี่ยวกับ 5 ปัจจัยเสี่ยง นะครับ ก็ต้องตรวจสุขภาพตามปัจจัยเสี่ยงให้ลูกจ้างด้วยนะครับ มีอะไรบ้างครับปัจจัยเสี่ยงทั้ง 5 ตามสไลด์ที่ขึ้นให้ท่านเห็นนะครับ ก็คืออันที่ 1 สารเคมีอันตรายนะครับ อันนี้ก็ตามประกาศ กำหนดนะครับ ก็จะมีกฎหมายกำหนดเรื่องตัวสารเคมีอันตรายนะครับ มันจะมีอยู่ 6 หมวด นะครับ แล้วก็6 กลุ่มเนาะ แล้วก็รวมกันแล้วก็ 72 ประเภทนะครับ อันนี้เป็นกฎหมายลูกนะครับ อันที่ 2 ก็คือ ปัจจัยเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับจุลชีวันแบคทีเรียไวรัสนะครับสารชีวภาพต่างๆนะครับ อันที่ 3 เป็นตัวรังสีนะครับ ปัจจัยเสี่ยงที่ 4 ก็คือเรื่องของความร้อนความเย็นสั่นสะเทือนนะครับ เสียงแสงแรงกดดันอากาศพวกนี้นะครับ ซึ่ง โรงงานทุกโรงก็ แทบทุกโรงงานนะครับ ก็มีอยู่แล้วนะครับ เรื่องของแสงเรื่องเสียงอะไรพวกนี้นะครับ ความเย็นความร้อนพวกนี้นะครับ และอันที่5นะครับ ปัจจัยเสี่ยงที่ 5 ก็คือปัจจัยเสี่ยงสภาพแวดล้อมอื่น ๆ ที่อาจจะเป็นอันตรายนะครับ ใช้คำว่าอาจเป็นอันตรายนะครับ ก็ ไม่ต้องไป confirm นะครับ ดูแล้วมันว่าเหมือนว่าอาจจะเป็นอันตรายเนี่ย ก็ต้องตรวจแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกฝุ่นนะครับ ฝุ่นไอควันนะครับ ฟูมอะไรพวกนี้นะครับ จะต้อง ตรวจปัจจัยเสี่ยงทั้ง 5 นี้นะครับ โดยแพทย์แผนปัจจุบันที่ได้รับการอบรมนะครับ เป็นแพทย์อาชีวเวชศาสตร์ หรือว่าอบรม ของกระทรวงสาธารณสุขด้านอาชีวเวชศาสตร์นะครับ อันนี้ก็ต้องเน้นนะครับว่าแพทย์ ปัจจุบันแผนปัจจุบันทั่วไปตรวจสุขภาพตามปัจจัยเสี่ยงไม่ได้นะครับ ก็ต้องเลือกหน่วยตรวจสุขภาพที่มีแพทย์อาชีวเวชศาสตร์นะครับ ต่อครับต่ออีกนิดนึงนะครับ ตรวจสุขภาพตามปัจจัยเสี่ยงเนี่ยมันได้กำหนดระยะเวลาการตรวจไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆครับ ตรวจแรกเข้านะครับ แรกเข้าก็คือรับพนักงานเข้ามา 30 วัน 30 วันแรกนะครับ หลังจากรับมาเนี่ยก็จะต้องตรวจตามโปรแกรม ที่เขาไปเจอปัจจัยเสี่ยง ซึ่งอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ในแต่ละแผนก หรือว่าแต่ละโรงงาน แต่ละโรงงานอาจจะคล้ายๆกัน แต่ละแผนกมีความเสี่ยงต่างกันออฟฟิศก็จะมีความเสี่ยงแบบนึง production มีความเสี่ยงแบบนึง แล้วก็ต้องออกแบบโปรแกรมมาเนาะแต่ว่าภายใน 30 วัน ผลตรวจสุขภาพก่อนหน้าที่เขาจะมาทำงานกับเราเนี่ยนะครับมันจะใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่า เจตนาก็คือ ต้องการให้นายจ้างเนี่ยรับเขาเข้ามาก่อนแล้วก็ออกค่าใช้จ่ายในเรื่องของการตรวจสุขภาพ และเข้าให้ลูกจ้างด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าพบว่าเขาป่วยนะครับเราก็ต้องหรือว่าสุขภาพไม่เหมาะสม กับงานที่เขาจะทำเราก็ต้อง move เขาไปอยู่ในจุดที่มันไม่มีส่งผลกระทบกับสุขภาพของเขานะครับ แล้วก็มีการตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะครับปีละครั้งนะครับอันนี้อย่างน้อยปีละครั้งอันนี้นับปีนะครับนับปี เพราะว่ามีคนถามหลายคนเลยกันว่าเอ๊ะปีที่แล้วตรวจตุลาปีนี้ต้องตรวจตุลาไหมนะครับจริงๆนับเป็นพศนับเป็นปีนะครับส่วนช่วงเดือนเนี่ยก็แล้วแต่ทางท่านสะดวกนะครับอันนี้ก็มีคนเคยเขียนจดหมาย ไปถามนะครับไปหารือกับกรมสวัสดิการนะครับ ทีนี้ตรวจสุขภาพตามระยะเวลาอื่นๆเช่น กฎหมายอวกาศอย่างเงี้ยนะครับตรวจสุขภาพ ก่อนที่จะลงพื้นที่อากาศก็ต้องมีการตรวจนะครับซึ่งเราก็ใช้กันได้อยู่ที่เดือนหนึ่งนะครับถ้าเกินเดือนหนึ่งเราก็ไม่ได้ตรวจ เราก็ใช้ไม่ได้เนาะก็ต้องไปตรวจใหม่อย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเมื่อเปลี่ยนงานนะครับ เมื่อเปลี่ยนงานก็เช่นอยู่ออฟฟิศเนาะลงไปอยู่ production ก็เสียงดังอย่างเงี้ย ตอนอยู่ออฟฟิศอาจจะไม่ได้ตรวจเรื่องหูนะแล้วก็พอไปอยู่ production มันเสียงดังก็ต้องไปตรวจหูเพิ่มนะครับก็ตรวจภายใน30วัน คล้ายๆกับตรวจแรกเข้านะครับหลังจากที่เปลี่ยนงานนะครับแล้วก็มีข้อกำหนดกฎหมายระบุไว้ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่าตรวจ แล้วเจอว่าผิดปกติต้องส่งลูกจ้างเข้ารับการรักษาทันทีนะครับซึ่งก็ต้องแพทย์ก็ต้องวินิจฉัยแหละครับว่ามันเป็นเพราะว่าโรคส่วนตัวเขาหรือว่าโรคจากการทำงานนะครับแต่ว่าก็ต้องมีการ ขั้นตอนในการส่งเขา เข้ารับการรักษาทันทีแล้วก็เราโรงงานนะครับจะต้องส่ง รายงานให้สวัสดิการคุ้มครองแรงงานเรียกว่าจผส1นะครับซึ่งจะเป็น paper ก็ได้หรือว่าเป็นระบบ e-service ก็ได้นะครับแต่ส่งภายใน30วัน นับแต่วันที่ทราบผลผิดปกตินะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับในส่วนของ การป่วยด้วยสาเหตุใดๆก็แล้วแต่เนี่ย3วันขึ้นไปนะครับ เนี่ยพนักงานจะกลับมาทำงานเนี่ยนะครับแพทย์ ที่รักษาเขาเนี่ย หรือ แพทย์ที่โรงงานหรือ แพทย์อาชีวเวชศาสตร์นะครับ จะต้อง confirm มีใบรับรองแพทย์ก่อนว่าร่างกายเขาพร้อมสามารถกลับเข้าทำงานตามปกติตามเดิมที่เขา เคยทำงานอยู่ นะครับอันนี้ค่อนข้างจะสับสนนะครับกับฝ่ายบุคคลปกติพนักงานจะ ลางานใช่ไหมป่วยใช่ไหม3วันขึ้นไปเนี่ยต้องขอใบรับรองแพทย์ว่าป่วยจริง นะแต่ว่า ไอ้กรณีนี้ของกฎหมายเรื่องของการตรวจสุขภาพตามปัจจัยเสี่ยงเนี่ย แพทย์จะต้องการันตีว่าหายแล้วนะหายแล้วพร้อมจะทำงานแล้วไม่ใช่ป่วยจริงนะครับคนละอย่างกันคนละอย่างนะครับซึ่งอาจจะเป็นแพทย์ที่โรงงานก็ได้นะครับหรือว่าแพทย์ที่เขาทำการรักษาหรือว่าเป็นแพทย์ อาชีวเวชศาสตร์นะครับก็ได้นะครับ แล้วก็ กรณีที่ พนักงานเนี่ยมีหลักฐานทางการแพทย์ว่าเฮ้ย เขาอาจจะป่วยนะครับไปหาหมอแล้วก็หมอว่าเฮ้ยต้องหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่อยู่หน้างานนะครับว่าเฮ้ย เขารับสารเคมีบางตัวเขาอาจจะมีภาวะทางเดินหายใจที่ผิดปกติอย่างเงี้ยนะครับเอามายื่น กับหัวหน้างานยื่นกับบริษัทเนี่ยอันนี้เราจะต้องเปลี่ยนลักษณะงานให้เขานะครับเพราะว่าเขามีหลักฐานทางการแพทย์ยืนยันนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นเรื่องของ การเก็บรักษาประวัติ นะครับเก็บรักษาประวัติ การตรวจสุขภาพเนาะปกติ โรงพยาบาลเขาจะให้พนักงานเป็นเล่มๆคนละเล่มคนละเล่มไปแต่แล้วก็ให้เล่มใหญ่นะครับให้กับบริษัทนะครับ ซึ่งเล่มใหญ่ก็จะมีพนักงานทุกคนรวมอยู่ในนั้นนะครับ กฎหมายเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเราจะต้องเก็บประวัติการตรวจสุขภาพพนักงานไว้ตลอดที่เขาทำงานอยู่กับเรา และถ้าเกิดเขาลาออกไปนะครับ มนุษย์คนนี้นาย A เนี่ยลาออกไปเนี่ยก็นับไป2ปี ถึงจะสามารถ delete หรือว่าทิ้ง ข้อมูลสุขภาพเขาได้ นะครับ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับมันยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลา พนักงานเป็นร้อยนะมันก็อยู่ในเล่มเดียวกันหมดเลย นาย A ลาออกคนเดียวเหลืออีก99คนยังไม่ลาออกอันนี้ก็จะทิ้งไม่ได้นะ ก็ยังต้องเก็บไว้นะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นปัจจัยเสี่ยงโรคมะเร็งนะครับซึ่งตอนนี้มันจะมีกฎหมายแยกไปนะว่าเอ้ย ปัจจัยเสี่ยงโรคมะเร็งมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราต้องไปอ่านดูเพิ่มเติมเนาะแต่ว่า ผลการตรวจสุขภาพพนักงานเนี่ยใครที่สัมผัสกับหน้างานที่มีปัจจัยเสี่ยงโรคมะเร็งเนี่ย จะต้อง เก็บประวัติการรักษาเขาไว้ แม้เขาจะลาออกไปแล้วก็ต้องเก็บ10 ปี 10 ปีนะครับเราถึงจะ delete หรือว่าทิ้งได้ทำลายเอกสารนั้นได้นะครับอันนี้ก็ต้อง เรียนฝ่ายบุคคลเรียนฝ่าย safety นะครับให้เข้าใจนะอันนี้เป็นแต่ละรายแต่ละรายนะ ไม่ใช่ว่า พอครบปีแล้วเราก็ทิ้งไปทั้งปึ้งเลยอันนี้ไม่ใช่นะครับกฎหมายนี่ก็คือแยกไปแต่ละรายแต่ละรายเพราะว่าพนักงานแต่ละรายเนี่ยเขาก็ สัมผัสหน้างานอาจจะแตกต่างกันนะครับแล้วก็มีบางคนก็อยู่นานบางคนก็ลาออกเนี้ยอันนี้ก็ต้องคิดเป็นแต่ละราย นะครับอันนี้ก็ต้องไปลอง บริหารจัดการข้อมูลดูนะครับส่วนประเด็นอื่นประเด็นเรื่องของกฎหมาย ลูกที่ออกมาเสริมกฎกระทรวงการตรวจสุขภาพตอนนี้ก็มี ตอนนี้เดือนพฤศจิกาปี66นะครับตอนนี้ก็มีอยู่ ประกาศกรมสวัสดิการอยู่3ตัวนะครับที่เกี่ยวข้องก็คือ ประกาศกรมสวัสดิการเรื่องของสารเคมีที่ต้องตรวจสุขภาพอันนี้ผมบอกไปแล้วว่ามันมีอยู่6กลุ่มแล้วก็72รายการนะครับขึ้นตามสไลด์นะครับแล้วก็เรื่องของแบบกำหนดแบบสมุด บันทึกสุขภาพเนี่ยตรวจสุขภาพเสร็จแล้วก็ประจำตัวของลูกจ้างเนาะ ซึ่งตัวเนี้ย ทางหน่วยตรวจสุขภาพเนี่ยเขาก็จะทำให้เราแต่ว่าก็ต้องยึดเอาแบบ ที่กระทรวงกำหนดไว้นะครับเดี๋ยวก็คงต้องคุยกับทางหน่วยสุขภาพแต่เราเป็นผู้รับบริการเราก็ต้องรู้ด้วยเนาะ นะครับก็เอาตามแบบนะมันจะมีให้ดาวน์โหลดอยู่ไปดาวน์โหลดเอาตามที่อาจารย์ขึ้นให้เนี่ยนะครับ แล้วก็ อีกกฎหมายอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายก็คือตัวประกาศกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานในเรื่องของ หลักเกณฑ์วิธีการ ในการส่งผล กรณีที่ผิดปกติหรือจพส.1ที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าถ้าเกิดว่าเจอว่าผิดปกติ ก็ต้องส่งรักษาเข้ากระบวนการรักษาทันทีแล้วก็ส่ง รายงานการผิดปกติพร้อมวิธีการแก้ไขต่างๆจะมีแบบฟอร์มให้ดาวน์โหลดนะครับ หรือว่าส่งทาง e-service ก็ได้นะครับภายใน30วันนับแต่วันที่ทราบ นะครับนี่ก็เป็นการทบทวนกฎหมาย ว่าด้วยเรื่องของ การตรวจสุขภาพตามปัจจัยเสี่ยงกฎกระทรวง ที่ออกจากพรบความปลอดภัยนะครับ ออกพรบนี้ออกมาปี54เนาะกฎกระทรวงนี้ออกมาตอนปี63นะครับห่างกันพอสมควรครับผมสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆวันนี้ผมเสกสรร ปรีจิตนะครับศูนย์ฝึกอบรม PSsafety ลาท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม